ในส่วนผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับคัดเลือกให้เป็นบุคคลตัวอย่างที่ทำความดีเพื่อพ่อหลวงในโครงการคุณธรรมของโรงเรียนฤทธิยวรรณลัยและโครงการนี้ได้รับรางวัลพระราชทานโล่เกียรติยศประโยชน์สุขแห่งมหาชนโรงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติกิตติมศักดิ์ตามโครงการประกวดโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ ได้รับการตีพิมพ์ในนิตยสารของประเทศฮ่องกงเกี่ยวกับเรื่องการนวด ได้รับประกาศเกียรติคุณผลิตภัณฑ์คุณภาพด้านอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งเป็นเอกลักษณ์อันล้ำค่าของไทย ได้รับคัดเลือกจากสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครให้นำผลิตภัณฑ์น้ำปรุงดอกไม้ไทยนำไปแสดงในงานประชุมผู้ว่าราชการและนายกเทศมนตรีแห่งเอเชียแปซิฟิก วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ร่วมถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในนามสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย